ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย หลายๆท่าน เมื่อทำบุญแล้ว ฟังพระสงฆ์อนุโมทนายถาสัพพี และจบด้วยคำว่าอายุโทพระโททีโลวันโทเป็นอาทิ แปลถอดความว่า ผู้ให้ อายุ วันนะสุขะพละ ย่อมได้ความสุข ไปอยู่ที่ไหนเกิดที่ใด ก็มีความสุขในที่นั้น เพราะฉะนั้นขอท่านทั้งหลาย จงมีความสุข ทำอะไรแล้วมีความสุข ให้ทานมีความสุข ทำงานมีความสุข อยู่ด้วยกันมีความสุขสบายสบายใจ เหมือนในวันนี้ ผู้ที่เป็นผู้ให้ ท่านมีความสุข เรียกว่าอาเจก อายุเกือบร้อยปี ท่านมีวิธีคิดมีวิสัยทัศน์ ในการดูแลอายตนะธาตุขันธ์ หนึ่งเรื่องท้อง สองเรื่องฟัน สามเรื่องอารมณ์ ท้อง ใหญ่ท้องต้องอึดอัด ใหญ่ท้องอึดอัด ฟัน ท่านสอนเกี่ยวกับเรื่องของฟัน ตื่นเช้ามาให้ขบฟันเสมอเลยขบฟัน ก่อนแปรงฟันขบฟันเสมอ แปลกอายุจะร้อยปีแล้วฟันยังครบโดยประการทั้งปวง สามอารมณ์ อารมณ์แจ่มใสเสมอเลย ยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายลูกทักทายหลานพูดดีกับลูกหลานอารมณ์ดีเป็นเสมอเสมอ แล้วก็ทำทานเป็นประจำ ขออนุโมทนา อาเจก สุรศักดิ์สินทวีวงศ์
นั่งอย่างนี้เดี๋ยวกันนะนั่งอย่างนี้หนึ่งนะครับ
ลูกได้แต่จ้องดูทุกวัน
ทำหนึ่ง หายใจเข้าหายใจออก ยี่สิบสี่ครั้ง ถ้านี่กลับมา กำมือ หายใจเข้าหายใจออกยี่สิบสี่ครั้ง ยกขึ้นมา กัดฟัน ร้อยห้าครั้ง
อืม
ร้อยห้าครั้งนะเป็นพิธีแล้วแล้วครั้งนี้ต่อไปครั้งนี้มองสายตามองสูง หายใจเข้าหายใจออก ยี่สิบสี่ครั้ง พอออกตบหู สองมือนี้บีบหู ข้างหลังนี่ต้อง
ขมับก็หน่อย
ต้องใช้นิ้วตบ
ขมับ
ร้อยร้อยห้าครั้ง นะ
อืม
สองนิ้วบีบให้แห้งร้อยร้อยครั้ง
วันนี้ บุตรธิดาทั้งหมดห้าคนหกคน ตั้งใจให้พ่อแม่แข็งแรงมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นคุณรัชนีก็ดี คุณวิบูลย์ก็ดี คุณพัชนีก็ดี คุณวิโรจน์ก็ดี คุณปราณีก็ดี คุณพรเก้าก็ดี ทั้งหกเป็นลูกรัก รักพ่อเป็นที่สุดเลย อยากให้พ่อแข็งแรง อายุไขยืนยาว วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขออนุโมทนายิ่งนัก ซึ่งอาหารในวันนี้ง่ายๆ วันอาทิตย์ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดและพะโล้ เพื่อยังอายตนะธาตุขันธ์ให้เป็นไป เพื่อยังอายตนะธาตุขันธ์ให้เป็นไป ไม่ได้ฉันเพราะความอร่อยอร่อย ไม่ได้ฉันเพราะอยากให้ร่างกายเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ แต่ฉันเพราะว่าอยากให้อายตนะเป็นไปดังกล่าว ขอความสุขในการอังคาสดูแลพระสงฆ์ในยามโควิดใกล้เข้ามาดังกล่าวนี้ จงปันปฏิพรย้อนให้กับครอบครัวสินทวีวงศ์ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ไม่เจอคนภัยไม่เจอคนผ่าน เจอแต่นักปราชญ์บัณฑิต และมีความสุขในการดูแลพระอรหันต์อเจกร้อยปีสุรศักดิ์สินทวีวงศ์ สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลัง เอตสมิง รัตนัตยติมิงสัมปทานเจโตโส ขอสิ่งที่หวัง ขอสิ่งที่ต้องการ ขอสิ่งที่ปรารถนา ของครอบครัวสินทวีวงศ์สำเร็จโดยประการทั้งปวงด้วยเทอญ